เอ้า ใครมาจอดรถขวางทางฉันเนี่ย แล้วฉันจะออกยังไงเนี่ย รถใครคะ จอดรถไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ดูสิ รถใครคะย้ายรถหน่อยค่ะ เอาไม่ใช่รถพวกคุณเหรอ ขอโทษนะครับคุณลังลอง พอดีผมมาช้าไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดที่เกิดปัญหากันเลยไหมครับ ฉันไม่ไปแล้วค่ะ อ้าว ทำไมล่ะครับ ถ้าคุณไม่ไปดูจุดที่เกิดปัญหา แล้วคุณจะแก้ปัญหายังไง แก้ปัญหาทิปนี้เหรอ นี่คุณ ฉันไม่มีเวลามาเล่นตลกกับคุณหรอกนะ แล้วหน้าผมตลกเหรอ ฉันไม่ได้ทำผิดอะไรนะ คุณมาช้าเอง แล้วอีกอย่าง ฉันก็รีบไปธุระของฉันด้วย หาคนพวกเนี้ยมาจัดการรถพวกนี้ฉันด้วย ฉันรีบ